ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ครั้งที่ หนึ่ง ข้าพเจ้านางสาวศศิวิมล จันทสุข ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสิริเบญญาลัย เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อมูลทั่วไป ข้าพเจ้านางสาวศศิวิมล จันทสุข เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนาเดิม อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งหน้าที่ปัจจุบัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกนาฏศิลป์ เลขที่ตำแหน่ง ห้าเก้าสองศูนย์แปดหก ห้าศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้า เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อายุราชการ เจ็ด เดือน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนพิทักษ์ภูเบน จังหวัดนครราชสีมา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนโนนสูงศรีธานี จังหวัดนครราชสีมา ระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ข้อมูลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่สอน รายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กิจกรรมคุณธรรม แนะแนว ชุมนุม ลูกเสือ และแอโรบิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมจำนวนการสอนทั้งหมด ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้อมูลการปฏิบัติงาน การปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่กลุ่มงานบริหารวิชาการ ครูที่ปรึกษาชุมนุมนาฏศิลป์ ครูพิเศษสายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูเวรประจำวันศุกร์ และปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ด้านที่ หนึ่ง การปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาวินัยโดยการปฏิบัติงานตามเวลาราชการ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน มีความอดทน แสดงออกต่อผู้เรียนและผู้รับบริการด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ มีทัศนคติที่ดีต่อสังคม เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย ร่วมพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้า สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยการปฏิบัติศาสนกิจสำหรับพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน เช่น การนำเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานการแสดง ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนทำดีเพื่อพ่อ จัดสถานที่ในงานวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานทุกขั้นตอนด้วยความโปร่งใส ตามระเบียบอย่างครบถ้วนเคร่งครัด ไม่กระทำสิ่งใดที่ก่อให้เกิดผลเชิงลบต่อองค์กร สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาบุคลิกภาพด้านการแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย ถูกต้องตามข้อกำหนดขององค์กร ข้าพเจ้าหมั่นติดตามข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบัน นอกจากนั้นยังติดตามข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาวิชาชีพ รวมทั้งจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน เช่น กิจกรรมชุมนุมนาฏศิลป์ และส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในทุกด้าน ให้ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ข้าพเจ้ามีความพึงพอใจ และอุทิศเวลาในการปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ให้ความรักเอาใจใส่แก่ผู้เรียน ไม่เอนเอียงตั้งมั่นในความเสมอภาคและความพอดี สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าศึกษาหลักการและแนวทางเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การสอดแทรกความพอเพียงในการสร้างชิ้นงานศิลปะ การให้ผู้เรียนได้ถอดบทเรียน สามห่วงสองเงื่อนไข นำมาวิเคราะห์เชื่อมโยงกับเนื้อหาบทเรียน พิจารณาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบการวางแผนในภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เช่น การจัดป้ายนิเทศ การจัดนิทรรศการ เป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตบนพื้นฐานของทางสายกลาง และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญ สามารถนำความรู้ไปต่อยอดสู่ครอบครัว ชุมชน และสังคม ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มความสามารถ เข้าสอนตรงเวลา จัดการบริหารเวลาในการเรียนรู้และการทำกิจกรรม มีระเบียบวินัยในตนเอง เมื่อว่างจากการสอน ข้าพเจ้าใช้เวลาในการวางแผนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้และทักษะที่ถูกต้อง ข้าพเจ้านำสื่อการสอนและเอกสารเพิ่มเติม ให้นักเรียนได้ศึกษานอกเหนือจากหนังสือแบบเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมฝึกทักษะกระบวนการอย่างสร้างสรรค์ สำหรับปัญหาด้านการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองได้ถูกต้อง ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน โดยการจัดสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ในชั้นเรียนให้อบอุ่น หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรัก ศรัทธา และเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เช่นการเข้าร่วมกิจกรรมวันครู และกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ให้แก่วิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ให้คำปรึกษาพูดคุยกับผู้ปกครองในการช่วยเหลือและส่งเสริมนักเรียน ข้าพเจ้าใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาครูและบุคลากร สนับสนุนการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาครู และการนำเสนอผลงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพ ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาเทียบเคียงและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาศิลปะ สาระทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เตรียมกิจกรรมที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่เหมาะสม ข้าพเจ้าจัดทำข้อสอบกลางภาคและปลายภาคเรียนรายวิชาศิลปะ จัดทำแบบบันทึกผลการพัฒนาของผู้เรียน และจัดทำตารางแสดงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อสรุปผลตามลำดับ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดการชั้นเรียนด้วยเทคนิคต่างๆ ที่ส่งเสริมทักษะ เน้นประสบการณ์ให้ผู้เรียน จัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศน่าเรียนรู้ สอดแทรกเนื้อหาบทเรียนหรือสาระความรู้เพิ่มเติม ข้าพเจ้าปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อผู้เรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรม เช่น โครงการค่ายธรรมะเยาวชน ณ สวนธรรมะศรีปทุม จังหวัดปทุมธานี อบรมสั่งสอนนักเรียนในการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และการกระทำที่ผิดกฎหมาย สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าใช้วิธีการต่างๆในการพัฒนาตนเอง เข้าร่วมอบรม สัมมนาเพื่อศึกษาข้อมูล เช่น การร่วมงาน Open House เปิดบ้านวิชาการ ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ อบรมหลักสูตรผู้นำการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ อบรมเชิงปฏิบัติการด้านการศึกษา หลักสูตรชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ศึกษาดูงานณโรงเรียนเทศบาลบ้านเพสอง จังหวัดระยอง เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาองค์กรให้เกิดประโยชน์สูงสุด สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากการวางแผนการทำงาน เพื่อยึดถือและปฏิบัติในกรอบเดียวกัน ข้าพเจ้าใส่ใจในการพัฒนาทีมงาน พบปะเพื่อนร่วมวิชาชีพ มีการรวมตัวกันของครูในโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการจัดการเรียนการสอน รู้จักที่จะยืดหยุ่นและปรับตัวตามสถานการณ์ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากที่สุด ภายใต้ความร่วมมือของคณะครู ผู้บริหาร และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ด้วยความเสียสละและเต็มใจ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติภารกิจ ด้านงานวิชาการได้แก่ การวางแผนงานด้านวิชาการ การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน การคัดเลือกหนังสือแบบเรียนเพื่อใช้ในสถานศึกษา และการจัดทำเอกสารวิชาการต่างๆ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสอดแทรกการใช้ภาษาสำหรับการสื่อสารในการจัดการเรียนรู้ และใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อการสอนที่ทันสมัยและมีความน่าสนใจ เช่น การจัดทำการบ้านนักเรียน โดยเรียนควบคู่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี สื่อวิดีทัศน์ วิดีโอเพลง สไลด์ตัวอย่างภาพประกอบบทเรียน และอื่นๆ เพื่อตอบสนองความต้องการรายบุคคล ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับฟังรายงานการเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ